ไม่มีเลยครับ
ตลาดจีนมันอยู่ไหนอ่ะ
ตายครับ เนี่ย
เชี่ย
ไอ้ที่ถ้าแรปมานะโอ้โหเพราะเลยไอ้เหี้ยเพลงเนี้ย
สมเราได้บ้านละ
ฮะ
ดีพี่
ใช่
ดี
เจง บ้านควีน
เราเปลี่ยนชื่อเลยไหมพี่เราเปลี่ยนชื่อเลยไหม
เปลี่ยน ไม่แต่กูไม่รู้ว่ามันมานี่ดิมานี่พวกเรามานี่ดิ
เขาต้องให้ลงทะเบียนอยู่แล้วนี่
ใช่ครับเกิดเป็นคนอย่าลืมเสือที่จากมา
ไม่แล้วอย่างเงี้ยเราต้องลงในนามแก๊งป่ะถ้าเราเอาบ้านมาเราไม่ลง
ใช่ไม่ถ้าสมมติว่าถ้าลุงไปอยู่เฉยๆเราก็จะเป็นควีนไงลุงเข้าใจปะ
ไม่ใช่สิคือเราให้แก๊งเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้อะงั้นเราก็อยู่ในนามควีนเหรอถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่ถ้าเราเปลี่ยนชื่อมันเหมือนต้องยกกรรมสิทธิ์เลยป่ะบอส
ไม่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราพอเราเข้าปุ๊บเราก็ไล่คนที่อยู่ที่เหลือออกแล้วเราก็เข้าไปทั้งหมด
แบบนั้นอ่ะแบบนั้น
เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อ
ควีน
แล้วมันก็จะกลายเป็นของเรา
สรุปคือเราถ้าเรามีบ้านแก๊งคือเราลงในนามแก๊งเลยใช่ไหมเราไม่สามารถลงแบบครอบครัวใหญ่ได้เหรอ
เห็นเขาต้องลงทะเบียนที่ถ่ายบัตรประชาชน
ก็ตั้งว่าเป็นแก๊งครอบครัวใหญ่
ไม่งั้นเอางี้ ชื่อแก๊งอำนวยแล้วกัน ดีไหม
โอเคได้ครับ
อำนวยความสะดวก
ไม่แต่ประเด็นคือไอ้บริษัทของเราอ่ะไอ้บริษัทเรายังไม่เสร็จไงเข้าใจปะ
ผมไปดูมาแล้วโอ้โหกำลังสร้างใหญ่โตเลยพี่
ใช่หรอ
ใช่หรอใช่หรอ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงศาลาจีนพี่ตรงศาลา
ไปดูนะไปตีไปดูกัน
ฉันเป็นมากกว่านี้ บอกมาเลยฉันรู้ตัวรักที่มี มันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันแค่ มาคิดเอาเองอย่างนี้ เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไว้วัน
วันนี้ขอ 3,000 ซับได้มุ้ย
เหลือเกิน
ขอ 3,000 ซับได้มุ้ย ขอ 3,000 ซับได้มุ้ย แจ้งอะไรของจูน่า มันมีพวกหมกไว้อ่ะ หามาให้หน่อยดี แจ็ค เลย เฮ้ยกินอาหาร แจ็คมีอาหารปะขออาหารหน่อยดิ
ไปครับ
ขออาหารหน่อย
ไม่มีเลยครับ
ตลาดจีนมันอยู่ไหนอ่ะ
ตายครับ เนี่ย
เชี่ย เชี่ย เฮ้ยตี
โรงแรมครับ
โคตรเท่อะ
มีที่จอดรถพร้อม
ไอ้เหี้ย
เท่จัดมีปั๊ม ไว้
ข้างในกำลังสร้างอยู่
ขออนุญาตไปดูข้างในได้ไหม
ก่อนจะเข้าไปดู
กำลังลื้อกำลังลื้อลุงกำลังลื้อกำลังลื้อกำลังลื้
อกำลังลื้อกำลังลื้อกำลังลื้อ
ก็คอมกากก็เล่นไม่ได้อะที่เนี้ยใกล้กะลาดด้วย
เหี้ย
มันแค่เอานี่มาตั้ง
Continental กำลังสร้าง
ลุงจะเอาบ้านแก๊งจริงเหรอครับ
มาจัด
จะดีเหรอครับ
มันจะได้มีจุดไง
แต่ว่าถ้าลุงจะออกก็ต้องรอ delay หรือเปล่า
ไม่เข้าได้เลย
ได้เลยก็เราไล่คนเจ้าของเก่าเข้าอ่ะเราไม่ได้เข้าแก๊งใหม่
ใช่เราเข้าแบบว่าเราไม่ได้เข้าแก๊งใหม่อ่ะเราแค่แบบเอาออกมาให้หมดอ่ะไอ้พวกนั้นต้องไม่มีอยู่อ่ะข้างในเป็นควีนอ่ะ เหมือนเราได้แก๊งใหม่อ่ะ ขออาหารหน่อยดิ มีอาหารบ้างเลข716
มีใครมีไหม
ไม่มีอาหารครับลุง เป็นไอ้เซิร์ฟมี
เอาได้เซิร์ฟ716
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรง